หน้าตาเห็ดจั่นของเราใช่ไหมคะคุณแม่
อืม นี่ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอิ่มอุ่นครัวบ้านเฮา วันนี้เราจะไปหาวัตถุดิบจากธรรมชาติ นั่นก็คือเห็ดจั่น เดินทางกันเลยค่ะ เดินทางกันเลยค่ะ ว้าว
พอซ้ายพอขวาดีๆ ธรรมชาติร่มรื่น
แถวนี้เย็นนะคะ
เย็นเพราะว่ามันเป็นป่าสักไงลูก มันก็เลยเย็น
อ่า เย็นมาก
อืม กว่าเราจะถึงระยะทางการเดินทางประมาณแปดกิโลนะ ว้าว ที่เราจะไปหาเอา
คือหน้าตาเห็ดจั่นของเราใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
อุ้ย มันออกเยอะอยู่นะคะ
อืม
มีต้นไม้ มีตรงต้นไม้อยู่สองหน่อ
นี่อีกนะคะ แล้วก็นี่ ให้จะให้ดู
อู้
อันนี้ก็ อันนี้นะคะ แล้วก็ไปนู่นเลย
หยุดโห คุณแม่มันก็ออกเยอะอยู่นะคะ
โอเคเดี๋ยวก่อน
โห มันออกเยอะมากเลยค่ะคุณแม่
แล้วเราจะมาเก็บกันนะคะ น้องจะเก็บไหม
อืม คุณแม่ลองเก็บก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวจะเก็บให้ดูนะคะ เราก็จะเก็บอันนี้
อืม
ส่วนที่เหลือนี่เราจะไม่นี่มันเดี๋ยวมันจะได้ออกอีกนะคะ นี่
อ๋อ
แล้วก็เก็บเอากำทีละอันนี้ มันจะหอม กลิ่นมันจะหอม นี่ ดอกใหญ่ นี่
อืม
นี่ก็มีอีกเดี๋ยว เราปิดไว้ก่อนเนาะ ให้ให้เชื้อมันไอ้นี่ มันจะได้แบบ มันจะได้ออกอีกนะคะ เราปิดไว้ก่อน อืม นี่ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ดอกใหญ่มาก
เดี๋ยวเราก็จะไปต้ม เล็กๆอย่างนี้เรายังไม่เอานะคะ เอาไว้ เราก็จะปิดไว้ก่อน หมกไว้
ไปกันต่อค่ะ
เก็บ
โอ
เราก็เด็ดเอากำ
้
กำดอกเนาะ เราจะเรียกมันหัก เสียดายมันอะ มันอร่อยนะเนี่ย
หวานกรอบ
ทีแรกแม่ไม่รู้ แต่แม่ลองกินแล้วนะ มันหวานหวาน มันกรอบด้วย นี่ก็มี เดี๋ยวเอาไว้นี่มาปิด เอาใบไม้มาปิดไว้นะคะ
นี่
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเกะกะนะ
ตรง ตรงซอกต้นไม้ก็มีค่ะ อุ๊ย แลกที่กัน
อันนี้
โอ้
อุ้ยหัวเด็ด
อุ๊ย <laughs> คุณแม่ เด็ดพลาดไปหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร
โห มันอยู่ลึกเนาะ
คุณแม่คะ ตรงนี้ก็มีนะคะ คุณแม่ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้เลยคุณแม่
อันนี้เดี๋ยวเราไปเอาใบไม้มาปิดไว้เนาะ สดใบไม้มาปิด นี่
ตรงนี้ต้นใหญ่มากค่ะ
จุ่มนี้ต้นใหญ่ นี่
โอ้
เราก็จะเก็บ ทีละ มันจะออกมาอย่างสวยนะคะ นี่
ดูสวยมากเลยค่ะคุณแม่
โอ้โหว่ะ
แน่น
เสียดายมันนะ นี่ อ๋อก็ โอ้ย หอย มีแผวหอย
หอย
โอ้ยเนาะ
มันมีเยอะมากค่ะ โอ้ แน่นตึก
มันแน่นมันอยู่กับต้นไม้ไงมันอัด
อันนี้ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันคือเห็ดอะไร
ต้องระวังระวัง
แต่
กินได้หรือเปล่าเลยเนาะ
ใช่ แต่ พอรู้ว่ามันกินได้ก็โอเค สบายใจ
ใช่ เห็นนะคะ
แน่น
แน่นมากเลย
ว้าว ได้ไหมคะคุณแม่
ได้อยู่
อ่าได้อยู่
อือหือ
อันสุดท้าย โอเคค่ะ เดี๋ยวหาใบไม้มากลบไว้นะคะ สรุปผลงานเห็ดจั่นที่เราเก็บมานะคะ
ได้เยอะอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะ